สวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับอัครวรณัฐนันทรังสีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนลินทร์สัตยารมณ์ชื่อเล่นชื่อแตน
ทีนี้แนะนำตัวเองและแนะนำแฟนหน่อยว่ารู้จักเขาจริงป่ะ
แฟนชื่อเจมส์หนูเรียกว่าเจมี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าสองเก้า ค่ะ
แฟนผมชื่อแตนนะครับนลินทร์สัตยารมณ์นะครับเกิดสิบหกนะครับสิงหาใช่ปะ
เกิดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าสามสี่ ค่ะ
ไม่รู้ตอบตรงกันเปล่านะแต่ถามก่อนว่าพบกันครั้งแรก
งานมันเกิดเพื่อนครับเพื่อนเป็นรุ่นพี่ครับ
ปาร์ตี้วันเกิดรุ่นพี่ เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีค่ะ เราสองคนไม่รู้จักกันโดยตรง คือเรื่องของเรื่องวันนั้นน่ะจะไม่ไปแล้วแหละ แต่แบบก็ไปนิดนึงละกัน ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องไปทั้งที่มันป่วยอยู่ เราตัวเราอ่ะป่วยอยู่
เป็นเรื่องบังเอิญครับเอ่อต้องใช้คำว่าผมลิขิต
พูดถึงสิ่งที่ชอบของอีกฝ่าย
หนูชอบที่เขาหูหล่ออะ <laughs> สูงอะดูดีอะก็น่ารักดีอะหุ่นดีอะก็ชอบ
แล้วพอคบกันแล้วแล้วเป็นยังไง
โอ้ยนิสัยกับหน้านี่คนละเรื่องเลย
ก็แตนเป็นคน friendly เป็นคนแบบว่าเข้าใจคน
ชอบชอบที่เขารักบ้านเราอะ
เป็นคนเข้าหาคนเป็นอ่ะอย่างอย่างของของที่บ้านบ้านผมเงี้ยก็จะอยู่เป็นครอบครัวแต่สามารถเข้ากับทุกคนได้หมดไม่มีปัญหาพอเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเขานะเหมาะสำหรับครอบครัวเรา
พูดถึงเรื่องที่ไม่ชอบบ้าง
โอ้โหมีมีกระดาษให้ผมจดจด list ได้ไหมฮะ
สิ่งที่ไม่ชอบเลยที่แบบว่าถ้าเจอก็คือเขาไม่ง้อเราอะ
<laughs> นิดนึงมันมันก็น่าจะเป็นสไตล์ของผู้หญิงบางทีงอนน้อยใจอะไรเงี้ยแต่ผมก็แบบเหมือนผมก็ไม่ไม่ค่อยงอเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะผมก็แข็งแข็ง
คืออยากให้ง้อเป็นผู้หญิงอะงอนก็อยากให้ง้ออะ
เข้าสู่ช่วงคำถามวัดใจกันสักเล็กน้อย
ไอ้จ้ะ
คำถามแรกง่ายๆเลยครับคุณคิดว่านักแสดงที่แตนชอบเนี่ยคือใครระหว่างอดัมมารูนไฟว์
ครับ เย้ย
ชาคิดแย้มนาม
อือหือ
และเต๋อฉันทวิชช์
อืมแฟนเขาค่อนข้างจะอินเตอร์ผมขอเลือกมารูนไฟครับอดัม
ถูกต้องครับคุณคิดว่ากิจกรรมที่เจมส์อยากทำร่วมกันกับคุณคืออะไรปีนเขาดำน้ำโดดร่ม
ดำน้ำละกันเขาชอบดำน้ำแต่หนูยังไม่เคยดำน้ำ
ถูกต้องครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าความฝันในวัยเด็กของแตนคืออะไร เป็นแอร์ เป็นช่างทำผม เป็นพยาบาลครับ
อืมผมค่อนข้างอินดี้ผมขอเลือกอ่าเลือกเป็นพยาบาลแล้วกันครับผม
ผิดครับ ให้ต่ออีกทีอ่ะ
อ่าเป็นแอร์แล้วกันครับ
ผิด รู้หรือเปล่าว่าเจมมี่เนี่ยมีแฟนมาแล้วกี่คน
โอ้โห
น้อยกว่าห้าคน
อืม
น้อยกว่าสิบคน
โอ้โห
ไม่ต่ำกว่าสิบคน
น้อยกว่าสิบคน
ผิดครับ
โอ้ยเฮ้ยถามจริง
ให้ตอบอีกรอบหนึ่ง
ข้อสาม
อ่าถูกต้องไม่ต่ำกว่าสิบคน
โอ้โห
คุณคิดว่าแฟนเนี่ยอยากมีลูกกี่คน
อืม
หนึ่งคน
ครับ
สามคนครับ
ครับ
ไม่มีเลยครับ
หนึ่งคนครับ
หนึ่งคนครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ยา
สิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของเจมส์คืออะไรครับ ขับรถชนฮะ เจอผีตอนบวช
โอ้โห
เข้าไปขอคุณพ่อน้องแตนแต่งงาน
ข้อสาม
ไม่ลังเลเลยเหรอ
ไม่ลังเลคือคือดูจากหน้าตอนเขาตอนเหตุการณ์เลยอะจำได้เลยอะมือสั่น
อ่า
หน้าซีดคือรู้จักกันมาเขาไม่เคยมีอาการอย่างเงี้ย
ขออนุญาตเจ้าตัวตอบเลยครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคำถามเรากันดีกว่าครับ
ครับ
สิ่งที่คุณอยากจะบอกกับแฟนของคุณในอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ดูแลพี่ด้วยนะถ้าพี่เกเรไปก็ให้อภัยพี่ด้วยนะอืมแต่พี่จะจะเป็นคนที่ดีที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมครับเพื่อหนูนะ
ก็ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูดูแลเอง
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆไม่ทิ้ง
คุณคิดว่าคุณเชื่อในพรหมลิขิตหรือเปล่า
อืมผมเชื่อครับพรหมลิขิตก็ในความคิดของผมผมว่าเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสที่ได้ได้ได้มาเจอได้มาคุยได้มาคบกันได้มารักกัน
ถ้าย้อนไปถึงวันนั้นถามว่าป่วยอย่างนั้นยังจะไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนอีกไหมก็คงยังไปอ่ะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่เสียใจที่ได้รู้จักผู้ชายคนนี้ก็เพราะคำเดียวเพราะพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้รู้จักกัน
ก็พี่ก็ เกเรเนาะ หนูก็ อดทนกับพี่มา ดูแลพี่มาก็เยอะพี่ก็อยากจะขอบคุณที่ หนู คอยดูแลพี่คอยปลอบคอยให้กำลังใจพี่ตลอด ครับผม ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณที่ อดทนกับหนูเด็กขี้งองแง ขอบคุณที่ช่วยสอนให้หนูโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เตือนสติหนูทุกครั้งที่หนูทำอะไรไม่ถูกต้อง แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก รัก
ปรบมือสิครับ